สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทย บ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะอ่าขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงเป๋าตุงเป๋าตุงเฮงเฮงมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ท่านกดติดตามแล้วช่อง vip tammada อัพคลิปวิดีโอลงชุดไหนมันก็จะตรงดิ่งมาหาท่านทุกทุกทุกคลิปเลยนะครับอ่าก็มีหุ้นไทย แล้วก็หวยรัฐบาลแล้วก็ หุ้นญี่ปุ่นแล้วก็หวยฮานอยเวียดนามนะครับ หลายๆอย่างเลยสัพเพเหระชมทุ่งชมสวนนะครับ หลายๆอย่างนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมทุกคลิปทุกคลิปของช่อง vip tammada ที่จะสรรหามาให้ทุกๆทุกท่าน สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็บันเทิงก็จะสรรหามาให้ทุกๆท่านทุกๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จัดดอกไม้ก็เป็นประโยชน์ อาชีพ อาชีพที่เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ที่จะทำประโยชน์ให้กับบางบางท่านที่ เปิดมาเจอแล้วก็อาจจะค้นพบตัวเองแล้วก็เอาไปศึกษาดูเอออันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้ใช่เราอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างอาจจะเกิดไอเดียขึ้นมาต่อต่อเนื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อยอดอ่าต่อยอดไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงการลงทุนนะครับบันเทิงลุ้นลมก็มีนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ เด่นนะครับเด่นตามนี้นะอ่า หกเจ็ดแปดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะใส่ภาพนิ่งให้นะครับหกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดเมื่อเราได้หกเจ็ดแปดแล้วก็คือเด่นนะครับเราก็หาคู่เจาะคราวนี้จดเอาทุกตัวนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปเทียบกับคนอื่นได้นะครับหกเจ็ดแปด คู่ของเขาก็มีตามนี้อ่า เดี๋ยวจะใส่ภาพนิ่งให้นะครับภาพนิ่งให้นะ มองเห็นไหมหกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง นะครับประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวก็จะใส่ให้นะครับ จดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวนะครับเน้นบนกันล่างนะเน้นบนกันล่างนะครับประมาณนี้ เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับตัวกันก็คือหกนะครับ ใครชอบหกก็จัดไปนะตัวกันนะชอบมาจริงๆตัวกันนะอ่าประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปอตุงปอตุงนะครับสำหรับ พบกันใหม่รอบ เย็นนะครับไทยเย็นถ่ายทอดสดบ่ายสองโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมที่เก่าเวลาเดิมใครว่างก็แวะมานะครับใครไม่ว่างก็เอาไว้ดูหลังจากอัพคลิปลงนะครับก็มันมีแห้งมีสดนะครับมาประมาณนี้สำหรับ บ่ายก็ขอให้แห้งๆๆรับโชครับโชคนะครับสวัสดีครับ